ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศของการประกวดและจัดแสดงบอนไซร้อยเอ็ดครั้งที่หนึ่งครับ The First ร้อยเอ็ด Bonsai Contest and Exhibition ที่ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์เซ็นเตอร์แห่งนี้นะครับวันนี้กิจกรรมช่วงเช้านะครับเรามีงานเสวนากันนะครับในทิศทางของบอนไซประเทศไทยจะพัฒนาอย่างไรให้เกิดความยั่งยืนนะครับวันนี้เราพูดคุยกับคนที่เกี่ยวข้องกับบอนไซโดยตรงโดยเฉพาะนายกสมาคมบอนไซไทยแล้วก็อุปนายกสมาคมบอนไซไทยภาคตะวันออกเฉียงเหนือรวมทั้งผู้เพาะเลี้ยงบอนไซจากทั่วประเทศนะครับวันนี้ผมมีแขกรับเชิญที่จะร่วมพูดคุยบนเวทีแบบสบายๆนะครับวันนี้เรามานั่งพูดคุยกันแล้วก็เจาะลึกไขความลับแล้วก็เปิดใจกันกับพี่น้องบอนไซทั่วประเทศไทยนะครับผมจะเรียนเชิญแขกรับเชิญมาร่วมทีละท่านเลยนะครับท่านแรกที่จะขึ้นเวทีกับผมนะครับท่านเป็นนายกสมสมาคมบอนไซไทยครับเรียนเชิญท่านพิสิทธิ์อริยะอมรกุลครับขอเสียงปรบมือต้อนรับนายกสมาคมบอนไซไทยครับเรียนเชิญท่านครับ และท่านที่สองครับ มาแล้วนะครับเฮียไฮของเรานะครับอุปนายกสมาคมบอนไซไทยภาคตะวันออกเฉียงเหนือท่านวุฒิชาติเงยวิจิตรครับขอเสียงปรบมือต้อนรับเฮียไฮครับผม กำลังเดินทางมานะครับเฮียไฮกำลังขับรถมาจากบุรีรัมย์อยู่ครับ ครับและท่านที่สามครับท่านเป็นประธานชมรมบอนไซร้อยเอ็ดครับเป็นเจ้าบ้านนะครับวันนี้เราจัดงานที่โรบินสันไลฟ์สไตล์เซ็นเตอร์ที่ร้อยเอ็ดนะครับเรียนเชิญประธานชมรมบอนไซร้อยเอ็ดครับคุณลันตาครับณัฐธนากรชนะชัยบนเวทีครับ และอีกท่านนะครับท่านก็เดินทางมาไกลเช่นเดียวกันครับอยู่สามพรานนครปฐมนะครับเป็นท่านที่เรียกว่าทุกคนรู้จักกันเป็นอย่างดีแล้วก็มีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนบอนไซให้กับประเทศไทยของเรานะครับพี่ปองสายห้าครับคุณอิทธิพลหัตถวลันครับเรียนเชิญบนเวทีครับ และอีกท่านนะครับที่มีบทบาทสำคัญในการสร้างสื่อความรู้ถ่ายทอดสดแล้วก็มีคลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของบอนไซเนี่ยแทบจะทุกพื้นที่ของประเทศไทยครับเรียนเชิญคุณโตโน่ครับจากเพจ I Love Bonsai ครับเรียนเชิญคุณโตโน่ครับ เออนี่ให้กำลังเดินทางจากบุรีรัมย์นะครับเรียนเชิญไม่เป็นไรครับพี่โตโน่นั่งข้างผมเลยครับ ในช่วงแรกนี้นะครับ พูดคุยกับท่านนายกสมาคมก่อนครับว่าผมในฐานะที่เป็นน้องใหม่ในวงการบอนไซนะครับอยากให้เล่าให้ฟังถึง เหตุดลใจครับแรงบันดาลใจที่นายกพิสิทธิ์เนี่ยมาสนใจบอนไซเนี่ยมันเริ่มต้นได้ยังไงครับเส้นทางการเพาะเลี้ยงบอนไซของท่านนายกพิสิทธิ์เรียนเชิญเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีอาจารย์หมอและผู้ที่สนใจบนบอนไซทุกท่านนะครับ บอนไซเนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ค่อนข้างแปลกนะครับ ผมจะเล่าสั้นนะผมเป็น คนที่ทำงานออกนอกพื้นที่เนี่ย ถนนเส้นกาญจนาฝั่งธนบุรีนะครับในเขตตลิ่งชันจะมีร้านขายต้นไม้สมัยก่อนที่จะมีสมาคมปากใต้เนี่ยก็จะมีร้านขาย ต้นไม้อยู่ตามปลายทางนะครับ ก็เป็นต้นไม้แปลกเนี่ย ที่ทำทรงเนี่ยครับตั้งอยู่ ผมก็ไปถามเขาว่าเนื่องจากเป็นเวลารอลูกค้ามาดูสถานที่ บอกนี่ต้นอะไรก็บอกต้นบอนไซผมไม่มีความรู้เลยก็แปลกดีก็ซื้อมาอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นนะครับแล้วก็เลี้ยงมาเรื่อยๆแล้วด้วยความสนใจเนี่ยอยากจะมีมากขึ้นก็ไปถาม ว่าไอ้แหล่งขายบอนไซสมัยก่อนโซเชียลไม่มีนะต้องอาการอาการอาศัยการสอบถาม ก็บอกว่าที่เขาแรงมี นะโดยเฉพาะที่โรงพยาบาลราชบุรีในจังหวัดเนี่ย เนื่องจากมีลูกน้องเยอะและบางท่านก็เป็นคนต่างจังหวัด เป็นผู้รับเหมามาก่อนก็แนะนำให้ไปซื้อแล้วก็รู้จักราชบุรีนี่คือจุดเริ่มต้นที่เข้ามาสนใจ คือบอนไซเนี่ยสำหรับท่านที่ไม่เคยเลี้ยงนะครับ ถ้าท่านเข้ามาวงการนี้แล้ว ออกยากนะครับถ้าท่านหลงรักแล้วนะท่านจะออกจากวงการบอนไซยากพอสมควรนะครับ
รู้รู้สึกว่าทุกท่านจะเห็นด้วยนะครับ ออกยากใช่ไหมฮะตอนนี้ติดติดกันงอมแงมเลยใช่ไหมครับบอนไซอยู่ที่ไหนนี้ต้องมาพบปะแล้วก็เรียกได้ว่ามีจากบอนไซจะใกล้ไกลแค่ไหนก็ต้องเดินทางไปพบกันนอกเหนือจากเรื่องของบอนไซแล้วเนี่ยพี่น้องบอนไซเนี่ยก็ยังมีความเอื้ออาทรยังรู้สึกว่าเป็นเครือข่ายที่แน่นแฟ้นอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นเสน่ห์ของวงการบอนไซนะครับทีนี้ขออนุญาตเริ่มไปที่พี่ปองสายห้านิดนึงครับว่าพี่ปองครับพี่ปองเริ่มต้นบอนไซเนี่ยต้นแรกเนี่ย เป็นยังไงบ้างครับเล่าให้ฟังหน่อยในช่วงแรกเลยที่เริ่มต้นการเลี้ยงบอนไซครับ
คือบอนไซเนี่ยผมเห็นมานานตั้งแต่เล็กๆแล้ว แต่ว่า ไม่กล้าเข้าไปสัมผัส เพราะตอนนั้นเรายังเด็กอยู่แล้วมีความรู้สึกว่ามันราคาแพงราคาสูง ครับพอ เริ่มทำงานนะฮะก็ บังเอิญไปเจอในงานประกวดครั้งหนึ่ง นะฮะเห็นเป็นต้นบอนไซแล้วรู้สึก แปลกแล้วก็ประทับใจแปลกๆก็คือไปเห็นต้นไม้เกาะหิน ไปงงอยู่ว่า มันไปเกาะอยู่ได้ยังไงบนก้อนหินรากมันลอยๆอยู่อย่างนั้นมันมีชีวิตได้ยังไงดูมันสวยมากครับ ก็เลยประทับใจ นะครับ แล้วก็ มีอยู่ครั้งหนึ่งบังเอิญไป ไปเที่ยวไปทัวร์อะไรเงี้ยฮะ แล้วรถขับผ่านตรงเขาแล้งราชบุรี ก็เห็นบอนไซวางอยู่เต็มข้างถนนเลย
ไปที่เดียวกันกับนายกเลยเหรอครับ
ใช่ครับ ขับรถผ่านเห็นเฮ้ยไอ้นี่แหละ พวกนี้แหละบอนไซตรงนี้แหละ แล้วก็จำเลยครับ บอกกับภรรยาเลย เธอจำไว้นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาที่นี่กัน มาหาซื้อต้นไม้กัน
ครับ
อันนั้นนะครับเป็นจุดเริ่มต้นครับ
โอ้ครับอันนี้